อย่างมากอย่าง
ผมเกิด
สามจังหวัดนี้เพราะ
ชาวจังหวัด
มันก็ไปไหนมาไหนเขาก็เรียกว่าสามจังหวัดจริงๆผมอยู่จังหวัดเดียวนะจังหวัดปัตตานีไม่ได้อยู่สามจังหวัด ครับ แล้วก็ นโยบายนี้มันให้ประโยชน์อย่างมาก
เกิด
เพราะว่าเท่าที่ผม
เราไปศึกษาศาสนาบาบิโลนดู
ศึกษามานะครับเพราะ ว่าได้ภาษี 100%เขาจะให้มหานครปัตตานี 70% แล้วขึ้นกองกลางที่ 30% ถ้าเป็นอย่างนี้จริงก็ดีเพราะต่างจังหวัดนี้มีทรัพยากรมากที่สุดมากมากเหลือเกินครับ
เจอศาสนา คนนับถือศาสนาไม่ศาสนาจบ พนักงาน เราดู
มีทั้งน้ำมันมีก๊าซ
เรา ผมพูด
ธรรมชาติมีอะไรต่อมีอะไรครับเยอะแยะ
ตัว เกิดไหม จะมีนัก
แล้วก็เกี่ยวกับการพัฒนานะครับต่างจังหวัดเพราะต่างจังหวัดนี้อยู่ใกล้อาเซียนด้วยนะครับ
บาบิโลน เมื่อก่อน การ ไม่นับถือพราหมณ์ไม่นับถือบาบี้
จากนราธิวาสถึงยะลา
ก็เป็นศาสนา
อยู่เขตแดนอาเซียนแล้วก็
ท่านก็ ครับความเจริญครับความคิด
ถ้าพัฒนาเกี่ยวกับเศรษฐกิจก็เวลาประชาชน
ที่ไม่มี
มี
ท่านก็จบ
เงินเดือนหรือว่า
เพลงต่อไป
เงินเข้ามาเยอะก็สามารถแก้ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับแต่ว่าเศรษฐกิจก็เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเพราะเราอยู่บนมันต้องกินต้องใช้นะครับ ก็ฝากไว้กับนโยบายปัตตานีมหานคร
เรา การชีวิต เรื่องคุณ
แล้วก็เกี่ยวกับการพัฒนาด้วยพัฒนาทางด้าน
เรา ปริมาณของเรา
ศักยภาพ บุคลากรระดับ
เอาละ ต่อไปนี้เป็นหน้าที่ของ
การศึกษาก็ต้องให้
ราชินีเพลง
ทุนนะให้ทุนมากกว่าจังหวัดอื่นเพราะจังหวัดเราก็มีปัญหา
เพลงวันนี้ วันนี้ใช่ไหม
เราต้องดูแลดีกว่าจังหวัดเพราะ
เป็นนักเพลงเอา
คนบ้านเราก็น่าสงสารเราจะไปกรีดยางก็ได้กลัวทหารกลัวอะไร
ท่าน คือใคร ท่านใช่ไหม
ผมเข้าใจว่าที่เขาให้ถอนทหารเขากลัวเกี่ยวกับไปทำงานตอนเช้าไปกรีดยาง
ท่านนั่นแหละ กนิษฐาเป็นตัวแทนของนัก เพลงหน่อย
หรือว่าคนที่เป็นอาชีพรับจ้างราชการหรือว่า
สรุปเฉลย
พนักงานของเอกชนก็
วันนี้ก็ตัวมติไปเป็นตัว
เวลาคนที่ออกมาจากบ้านไกลๆนะอย่างเช่นบ้านอยู่รามันแถวเขานู้นนะก็ กลัวที่จะไปกรีดยางหรือมาเช้าๆก็บางคนก็ต้อง มาส่งลูกเรียนอีกไปทำงานอีกนั่นเกี่ยวกับทหารเท่าที่ผมจับประเด็นได้ ครับแค่นี้ก่อน
สอนทหารนะครับผมนะแล้วครับท่านต่อไปครับจะพูดถึงเรื่องทหารบ้างเชิญครับข้างหลังครับคุณพี่